กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ทำนายฝันกับคุณธูปหอมในวันนี้ เราจะมาพูดถึงเรื่องของ ฝันเห็นกระชุ กระชุนั้นเป็นวัสดุที่ถูกจักสานขึ้นมาจากไม้ไผ่ มีลักษณะที่คล้ายคลึงกับตะกร้า แต่ว่ากระชุจะมีก้นที่ลึกกว่า ถูกทำขึ้นมาไว้สำหรับเพื่อใช้กักเก็บข้าวสาร เอาไว้ใช้สำหรับเก็บข้าวสารของคนโบราณ ถ้าหากว่าคุณเกิดได้ฝันเห็นกระชุ ฝันว่าได้จับ ได้สัมผัสกระชุ คำทำนายฝันได้ทำนายเอาไว้ว่า คุณจะโชคดี มีโชคมีลาภ คุณจะได้รับลาภลอย ดังนั้นแล้ว การที่คุณฝันเห็นกระชุ จึงนับว่าเป็นความฝันที่ดีครับ เลขมงคลสำหรับการเสี่ยงโชค ถ้าหากว่าคุณได้ฝันเห็นกระชุ ได้แก่ สามห้าเจ็ด สามหกแปด